ติดตามติดตามที่อยู่เคียงข้างมันสิ
อัดวิดีโอนะ
เอาแล้ว
เฮ้ยแหวกมาแล้ว
ตัวนี้มันสยองกว่าตัวเมื่อกี้
แหวกได้แล้วแหวกได้แล้วแหวกได้แล้ว
ไม่เอากรรไกรมาตั้งอัน ถ้ามีกรรไกรมันจะง่ายกว่านี้กรรไกรตาตา
ตกลงตายหรือยังไม่ตาย
ตายแล้ว ระบบประสาทบางอย่างที่มันยังคงทำงานอยู่
ตายยังวะ
ใช่
ตายแล้ว
ตายแล้วใครมีคัตเตอร์ยืมหน่อยดิ
ไม่ตายมันต้องดิ้น
เออ
ตายเถอะกูขอร้อง
เอางี้ก็เหมือนเวลาที่คนคนอยู่ไอซียูอะแล้วบอกว่าตายหรือยังอะ อ่าก็คือมันจะมีหมอก็จะมีอะไรอะหมอก็จะมีเออ
ปลาดุกนิพาเหรออาจารย์
หมอก็จะมีมติว่าตายหรือยังเนี่ยต้องดูจากอะไรบ้าง
อาจารย์หัวใจมันยังเต้นอยู่ไหม
แล้วอะไรสมองสมองกี่เปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าตาย
คือสดโต
เธอล็อก เดี๋ยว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 เอางี้ดีกว่า เธอจับตรงปากหางมันไว้ จับตรงหางไว้นะเอา เออ
อยู่เคียงข้างมัน
จับหางมันไว้นะ
อันนี้ถ่ายใกล้ๆไม่ได้อะโฟกัสเลย
อันนี้คืออะไร
อันนี้
อันนี้ก็ดูทางเดินอาหาร
ลืมไปแล้ว
อันนี้คือ
อันนี้อันนี้มันมันทั้งนั้นเลย
มันมัน
ใช่
นี่นี่คือลำไส้เหรอ
ลื่น
ตัวผู้ตัวเมีย
แดงๆใช่ไหมครับลำไส้
ถ้ามีไข่เป็นตัวเมีย
อันนั้นคือถุงลม เฮ้ย
ระวังครับครู
จะระวังมือจานคัตเตอร์ไหม
ไม่คมเลย
แจนจะเสียจะละคัตเตอร์เลย
อ่ะแหวก
คัตเตอร์เราเยอะแล้วแหละ
เออ
สวยมากเฮ้ยแต่เราไม่อยากทำ
เราอยากดูหัวใจมันเนาะ อันนี้อันนี้อันนี้กระเพาะเนี่ยนี่นี่นี่มีอะไรอยู่ในเต็มเลยนี่ในกระเพาะเนี่ยถ้าอะไรมีอะไรคมๆจะดูเลยว่ามันกินอะไรเข้าไปเนี่ย เนี่ยท่าทางจะเป็นสัตว์อะไรบางอย่าง something อ่ะลูดออกมาเลยลูกอยากรู้ข้างในกระเพาะคืออะไร
เอาจริงเหรอลูก
อยากเห็นอ่ะ
ครูระวังมือครับครูครับทางนั้น
อาจารย์ระวังนิ้วอาจารย์
นี่เคี้ยวอะไรเข้าไปดูซิ นี่
กุ้งหรือเปล่า
ดูซิกินอะไรเข้าไป
เจ๋งอ่ะ
กินอะไรก็ไม่รู้
โอ้ยกินเหมือนปลาเค็มเลยอ่ะ
เหมือนหอยนะ
ปลาเค็ม
คือแกอยากกินหรืออะไร
นี่ผมเยอะ มันเยอะเปล่า
เสียวเสียว
ไอ้เดี๋ยวไอ้ในนั้นคือลำไส้เหรอ
อืม
กระเพาะ
อ่าลำอันนี้อันนี้คือกระเพาะ
กินปลาดุก
อ๋อ อันนี้คือลำไส้
อ่าอันนี้ขดเนี้ยคือลำไส้เนี่ย ก็จะแค่เนี้ยก็ยาวแค่เนี้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็นี่แล้วนี่ก็
อ้าว
อ้าวสั้นจัง
ก้นไป อ่าสั้นอ่าลำไส้ อยากดูหัวใจมั่งตอนต้นต้นนี่
สั้นแบบวะ
อันนี้ตับ
สั้น
ตับ อันนี้น้ำด
แล้วมันจะมีหัวใจที่เต้นอยู่หรือเปล่า
ี หัวใจอยู่ตรงไหนเนี่ยต้องมันเนี่ยหัวใจอยู่เนี้ยใต้เนี้ยใต้พังผืดเนี้ย เอาคัตเตอร์มาอีก
เออ
นั่นคือตับหรือเปล่า
ไอ้ลืม
ตับตับ พวกนี้พวกกลีบพวกนี้คือตับเนี่ยเนี่ยเนี่ย พวกนี้คือตับ
แล้วปอดอะไรอยู่ตรงไหนอะ
เป็นกลีบกลีบ
บอดเฮ้ยเหงือก
ตัวผู้ตัวเมียกูจะรู้ไหม
อันนี้ถุง
เฮ้ย
อันนี้อันนี้อัน
น้ำดี
ทำไมมันขยับ
นี้ถุงน้ำดี
ปอดอะไรล่ะ
ใจจะอยู่ตรงนี้เหนือตรงนี้
เฮ้ยทำไมมันขยับคีบอะ
ออกไงดีวะต้องเอานี่มันออกไปก่อน
ระบบประสาท เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวประกาศให้
บัดดี้หรือบัดเดอร์
เตอร์ คัตเตอร์เราขอคัตเตอร์ใหม่ คัตเตอร์ได้
คอมพิวเตอร์แจนเหรอ
<laughs>
แล้วเลือดไปไหนหมดครับ แกเอาไปกรีดกระดาษต่อไว้กระดาษหอมเลย
ก็ล้างกันไปบ้างแล้วไง โอ้แอ่งเลือด
แกอย่าให้
นั่นไง มาเลยทีเดียว
เนี่ยหัวใจอยู่แถวๆนี้แหละ ว้าเลือด
เลือดทะลัก
อันนี้หลอดอาหารเนี่ยเรียกหลอดอาหารนี่เห็นไหมเป็นท่อเนี้ยหลอดอาหาร อ่าแล้วก็มากระเพาะ มาลงกระเพาะแล้วก็ลำไส้ โอ้โห หัวใจอยู่ในแอ่งนี้แหละแต่มันเละเทะควักไม่ไหวเดี๋ยว ต้องเทออกมาก่อน
เดี๋ยวมัน
หัวมันติด
อะไรอ่ะ
อืม
ผ่าอะไรอ่ะทำไมอยู่ดีเลือดไหล
แล้วเดี๋ยวเที่ยวหน้าดูตรงอื่นดูหัวใจตรงอื่นแล้วกัน
ไม่ตอนแรกมันไม่เห็นมีเลือดเลย
ดูตอนนี้ดูทางเดินอาหารไปก่อน
น่าจะไปชนหัวใจอ่ะน่าจะไปทะลุหัวใจ
อาจารย์ทำไม ทำไมตอนแรกมันไม่มีเลือดแล้วอยู่ดีมันมีเลือดอ่ะ
ล้างก่อน นะ
โดนหัวใจอ่ะ
ทำไมตอนแรกมันไม่มีเลือดแล้วมันอยู่ดีมีเลือด
เออ
มันค้างอยู่ข้างในอ่ะ
มันแอ่งมันเป็นมันมีผังผืดกั้นอยู่
มันค้างอยู่ข้างใน
อ้าวก็นี่ปลาก็มี
มันมีผังผืดกั้นอยู่เออมันก็คงเหมือน
เฮ้ยทำไม
ร่างกายเราที่มีไอ้
หนวดมันดิ้นอ่ะ
ผังผืดอืม
มีตัวหนึ่งมีกระดูกสันหลังตัวหนึ่งไม่มีกระดูกสันหลัง
ฮะ
เนี่ยตรงตรงนี้แหละ
หรอ ไม่รู้ มันมีกระดูกทั้งคู่
มันต้องมีดิ
ต้องล้าง
ไม่ใช่หรอ
มันต้องมีทั้งคู่ดิ
ต้องล้างเลือดมันออกก่อน
เออปลามีกระดูก
เราต้องฉีดน้ำล้างเลือดก่อน เอออ่ะก็อันนี้ก็จะเห็นค่อนข้างจะ
ก้อนนี้อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะ
เฮ้ยอะไร
ดูดูที่เลือดดี
เห็นป้าหัวใจมันยังเต้นอยู่เลยอ่ะ
เออใช่ใช่
ตัวนี้กินพืช
เมื่อกี้เห็นหนวดมันกระดิกอ่ะ
ใจยังเต้นอยู่
นี่นี่นี่แกเพื่อนไม่กล้าฉี่ไกล
ยังบุ๋มบุ๋มอยู่เลยยังบุ๊บบุ๊บบุ๊บเดี๋ยวเออใช่
ก้อน
แล้วว่า
หัวใจ
นี้อะไรอาจารย์
มันยังไม่ตายใช่ไหมอาจารย์
ใช่ยัง คือหัวใจยังอาจจะแบบคล้ายๆอะไรไอแบบ อ่า อะไรกระแสไฟฟ้าอะไรเงี้ยยังยังมีปฏิกิริยาอยู่เนี่ยมันยัง
แกเนี่ยก้อนอะไร
ไฟชาร์จไฟยัง ที่ชาร์จเอาไว้มันยังไม่หมด ยังทำงานต่อ
อาจารย์ในหัวใจมัน
แต่สมองมันตายแล้ว
ๆแต่สติมันไม่เกี่ยวกับการเต้นของหัวใจนี่
ใช่สมองกับหัวใจ
อาจารย์แล้วมันยังรู้สึกอยู่ไหมอ่ะ
อาจารย์ก้อนก้อนนี้อะไร